พูดตรงๆเลย
<laughs> ยังไงล่ะครับ <laughs>
อ้าว คือโรงเรียนแต่โรงเรียนนี่ครูโรงเรียนเขาก็จะดีทุกคน แต่ว่าถ้าไม่ดีก็คือตัวนักเรียนเอง
อ๋อครับ
คือตัวนักเรียนเองค่ะว่านักเรียนน่ะจะทำตัวดีอยู่ในโรงเรียนหรือว่าจะทำตัวดีอยู่ข้างนอก
ครับ
มันก็เป็นขึ้นอยู่กับนักเรียนอีกค่ะ
ครับ
ที่ยายมองมองดูนะ
ครับผม
เพราะว่าก็ไหนก็จุยหัวนี่ก็เรียนสองคนสามคนมาจบหมดแล้ว ก็โรงเรียนเขาก็ดีค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามันคือถ้ามยายมองนี่นะยายไม่ได้มองกับครูกับโรงเรียนนะ ยายจะมองว่าตัวเด็กน้อยนักเรียนน่ะ พ่อแม่ให้มาเรียนหนังสือ
ครับ
เขาเรียนไหมลูก อืม ครูโรงเรียนน่ะเขาก็ดีทุกคนโรงเรียนน่ะก็ดีครูก็ดีแต่ว่า
ครับ
ตัวนักเรียนน่ะจะเข้าโรงเรียนหรือไม่เข้า
อืม
อืมที่ยายมองมองดูยายไม่ได้มองว่าครูโรงเรียนไม่ดี
อืม
ยายมองตัวเด็กน้อยนักเรียนเอง
ครับ
จะ
ก็
ถ้าเด็กน้อยนักเรียนดีโรงเรียนไหนก็ดีหมดครูไหนก็ดีหมดถ้าเด็กน้อยนักเรียนดี
ครับ
แต่ถ้าเด็กน้อยนักเรียนจะไม่ดีก็คือไม่ต้องไปโทษครูไม่ต้องไปโทษโรงเรียนค่ะ
อืมครับ
ที่ยายมองมองดูนะ
ครับ
เออถ้าถ้าครูโรงเรียนไม่ดีอะ
<laughs>
ลูกหลานคงจะไม่ได้เรียนดีจนถึงขนาดนี้
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ยายมองมองดูยายไม่เคยโทษโรงเรียนว่าเด็กน้อยหนีโรงเรียนเด็กน้อยอันนั้นโรงเรียน
อืม ครับ
ทำไมไม่เข้าโรงเรียน ครูอย่างงั้นครูอย่างงี้ไม่ต้องไปโทษครู อืมยายบอกเลยนะ
ครับ
ยายบอกไม่ต้องไปโทษครู
ครับ
ตัวเจ้าของไม่อยากเรียนหนังสือเองก็บอกมาไม่ต้องไปโทษครู
<laughs> ขอบขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกระจกสะท้อนไอ้โรงเรียน
อืม ค่ะ คือยายมองเห็นแล้วไง
<laughs> ครับ
อืม ที่ยายเคยมองมองเห็นแล้วอะ หลายคน จะบอกว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนล่ะลูกโอ้ยครูโรงเรียนยังงั้นยังงี้ไม่ต้องมาโทษครู ตัวเจ้าของไม่อยากเรียนหนังสือก็ไม่ต้องไปโทษครู ครูโรงเรียนไหนอะโรงเรียนไหนก็ดีหมดครูไหนก็ดีหมดถ้าเข้าไปในโรงเรียน
อืม อืม
ถ้าตัวเด็กน้อยนักเรียนไม่ดีเองก็คือไม่อยากไปโรงเรียนคือขี้เกียจคือขี้ขลาด
อืม ครับ
ยายบอกแค่นี้แหละ ไม่มีที่โรงเรียนไหนไม่ดีโรงเรียนไหนไม่นั่นหรอก
ครับ
ครับ
จ้ะ
<laughs> ขอบคุณครับยาย
ครับขอบคุณครับ
จ้า
<laughs>
นะ เอาทีนี้ ดู ดูเงินที่เหลือเนี่ยพอ จะขออนุญาต ตัดยอดเงิน อุดหนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เหลือประมาณแปดแสนเนี่ยไปเพิ่ม นะครับ ดังนี้นะครับดูดูไว้นะครับ จดไว้ก่อนนะ คร่าวๆชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยให้ซื้อประมาณ สามพันหกร้อย ลองคูณกันออกมาดิได้ประมาณเท่าไหร่ พูดง่ายว่าทำไมต้องใช้ สามพันหกร้อย นักเรียนถัวเฉลี่ย นักเรียนครูถัวเฉลี่ยหนึ่งชุด นะครับ
สองแสนห้า
อันอันนี้นะครับเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เหลือจาก ภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมันยัง ต้องเอามาบริหารจัดการต่อ ก็คือเอาไปนโยบายเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนเนี่ย นะ เขียนไว้ประมาณนี้ เพราะว่านอกจากซื้อชุดตรวจแล้วมันจะมี อะไรอีกเยอะแยะไปหมดเนาะ นั่นแหละประมาณ อันที่สอง ไม่ทราบว่าดูเรื่องวงโยธวาทิตสิ มันมีไหมในนั้นน่ะ องค์การกิจกรรมสนับสนุนวงโยธวาทิต
อยู่บริการใช่ไหม
ซื้อข้าวซื้ออะไรให้เด็กนักเรียนวงโยธวาทิตนสท
ย้ายไปบริการ
กีฬา
อืม
ได้เท่าไหร่นะ หมื่นหมื่นห้าหรือเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ
ใส่เข้าไปเลยเป็นแสนน่ะเอา พอดูแล้วแต่ละครั้งเนี่ยกินข้าวกัน
อืม
เยอะนะนสทด้วยเช่นกัน
แสนท่วนเลยครับ
พัฒนาผู้เรียน
เออเอาเงินพัฒนาผู้เรียนที่เหลืออยู่ประมาณแปดแสนเนี่ยใส่เข้าไป
โครงการการศึกษาที่เราไม่ได้ใช้
เอาเท่าไหร่คะ ใส่ให้ได้หนึ่งแสนนะคะ
นะ
ใส่หนึ่งแสนใช่ไหมคะ
แสนหนึ่งนะครับ
ใส่เข้าไปเลยเป็นแสนเนี่ยใส่หนึ่งแสน
ค่ะ
เออ เติมตัวเลขข้างหน้าไปมันถึงจะง่ายเพราะว่ามันโดยประมาณ
เอ ที เค ให้มันเท่าไหร่
เอ ที เค ตะกี้นี่มันเท่าไหร่โดยประมาณนะเนาะ ฮะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่น
เออนั่นแหละโดยประมาณเอาเขียนไป
สองพัน แสนห้าหมื่นสองพัน
ไอ้ที่พอพูดที่พอดูจุดเน้นนโยบายเนี่ย
สองแสนหกหมื่น เพราะว่าเราต้องเผื่อไว้ด้วย
จดจดเอาโดยประมาณเดี๋ยวต้องไปทำหนึ่ง เอ ที เค สองวงโยธวาทิต สามนสท สี่วิชาการ วิชาการไปเพิ่มให้เพราะว่าเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยใช้ได้เท่าไหร่ห้ารายการเนี่ย
ครับ
เอาไปเติมเลย นะเวลาไปถึงครูกิจจะได้ง่าย
เออ เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามรองเทียนอีกทีนะครับว่าจะไปใส่ตรงไหน
พี่อ้นพี่อ้นมีเงินทางจ่ายของอะไร
ของวิชาการ
รายละเอียดถึงไปคุย
ทางจ่ายของอะไรครับ
นะ ก็ไปใส่สี่ห้ารายการนี่แหละเอา ให้มันหมด หรือให้มันเหลือ ประมาณสองสามหมื่นเนี่ย
ครับ
พอเปิดเรียนมามันจะได้ดำเนินการเรื่องคุณธรรมจริยธรรม นะ โอเค ที่ผอมองเห็น ประมาณนั้น มันจะได้เดินต่อเกี่ยวกับเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อย่างอื่นก็ ไม่มีปัญหา
ต้องไปดูงานปกครองเงินก้อนใหม่จะมา เงิน เออ
ครับท่านอื่นมีไหมครับ
แผนปรับปรุง เดี๋ยวผมไม่แอบไปดูที่
ไม่มีก็ ระเบียบวาระอื่นๆ ระเบียบวาระอื่นๆมีไหมครับ หนึ่งสองสาม
พอไหม แจ้ง แจ้งแจ้งเลยแจ้งเลย ไปถาม อะไรอย่าง
ถ้าไม่มีนะครับ ในนามของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองท่านผู้แทนชุมชนนักเรียนทุกคน คณะครูอาจารย์นะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการทบทวน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพร้อมทั้ง ทิศทางที่เราจะดำเนินการนะครับให้ จบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งขอปิดการประชุมครับขอบคุณครับ
จะอ้นบอกแจ้ง